สี่หมื่นค่ะ
ไว้แล้วก็วันที่มาเปลี่ยนป้ายเอาเล่มนี้
วันค่ะ
ค่ะ
บริการดีเยี่ยมเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้แอมส่งมอบรถให้กับน้าพรนะคะ เป็นรุ่น Revo Cab Z Edition หน้าหล่อคันนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้าพรกันนะคะ ว่าการบริการของแอมเป็นยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้าพรคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นค่ะสี่หมื่น
สี่หมื่นแล้วไฟแนนซ์กี่วันรู้ผลคะ
สองวันค่ะ
อาชีพรับเหมาเป็นยังไงบ้างคะเอกสารยุ่งยากไหม
อ่า เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
การบริการของแอมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
บริการดีเยี่ยมเลย
เออค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วน้าพรรู้จักแอมผ่านช่องทางไหนคะ
ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กค่ะ
อ่าเพจเพจแซมมี่โตโยต้าป้ายแดงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แอมก็ขอขอบคุณน้าพรมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ไว้วางใจให้แอมดูแล
ค่ะ
แอมขอให้รถคันนี้นะคะนำพาแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย